เออ ง่วง
เออไม่เป็นไร
สวัสดี
เน้นนอนน้อยพี่ก็นอนน้อยแหละพอกันนะ
ไม่ต้องถ่างตาขนาดนั้นก็ได้
ต่างตาไง เอาไว้ ภาพนี้ลงเลย
อะไรนี่ง่วงจริงเหรอ
ใครก็นั่งเล่นๆนะ
ไบร์ทใครง่วงเล่นวะ
เออ
เนี่ย
ขนาดตัวเองนั่ง
อะไรนอนไปนั่งกี่ชั่วโมงแล้ว
แล้วง่วงถ้าไปทำงานมาไง
ไม่เกี่ยวเลยไม่
ไปต่างจังหวัดมา ไบร์ทอย่าพูดเลยขนาดวันที่เธอได้นอนเยอะๆนะขนาดอยู่กรุงเทพเธอยังตาไม่ขนาดนี้อย่ามา
อะไร
เดี๋ยวไม่ต้องมาว่าคนอื่น
โอ๊ยไม่ขาวไม่หายเลย
นั่งสิ
อย่ายืด
ไม่ขาวนั่งใครบอก
ไหนพี่เต้อะเห็นบอกว่ามาแล้ว
กำลัง
เนี่ยนี่กินก่อนก็ได้เนี่ย
พี่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ดูนะว่ามันจะได้ประสิทธิภาพขนาดไหน